คาบ้านครับคาบ้านคาบ้านเลย คาบ้านครับคาบ้านคาบ้านเลย
แก้วแก้วแก้ว
คาบ้านครับคาบ้านคาบ้านเลย
แก้วแก้วแก้ว
อ๋อ
พร้อมนะ
เอา มาเริ่มดิ
สวัสดีครับมาพบกับพวกเรา ทีมงานแค่ชอบดูบอล
แค่ชอบดูบอล ครับ
ก็ฝากติดตามทุกช่องทางเหมือนเดิมครับก็มีทั้ง TikTok แค่ชอบดูบอล
รู้
Facebook แค่ชอบดูบอลแล้วก็ YouTube แค่ชอบดูบอล วันนี้จะมาคุย หลังเกม
หลังเกมดิแดงเดือดอ่ะ
แดงเดือด
เออให้มันรู้ไป
ยิ้มเลยยิ้ม
ยิ้มดิทุกคนต้องยิ้ม
ยิ้มได้เป็นอาทิตย์
ยิ้มยิ้ม
เออ
จะเป็นผู้อย่างน้อย
อาทิตย์นี้ก็ FA
ๆใช่ใช่
ได้มือ
อ่าใช่ อย่างน้อยก็อันดับหนึ่งท้ายตารางตกอันดับสี่หัวตารางได้แหละวะ
นะเป็นไง
อ่า
ไม่ธรรมดา มาดู
หักปากกาเซียน
เออ
ห
นะ
ลายคนเลยนะ
จากผลงาน
เฮ้ยแต่ก็หลายๆคนเขาก็ ไม่รู้ว่าเขา ถ่อมตนหรืออะไรหรือเปล่าเขาก็ ให้เป็นอีกเป็นแมนยูชนะก็มีแต่บางคนก็ สู้ไม่ได้สำหรับเด็กแมนยูก็มองว่าสู้ไม่ได้เหมือนกันแหละ
ใช่ใช่
เอาจริงๆก็ถ้าฟอร์มแมนยูนะเอาจริงก็ใครก็ให้ Liverpool เลย
ใช่ไหม ฟอร์มชั่วโมงนี้คือไม่มีใครเกิน
แต่เขาก็ กี่นัดนะ รวมเราด้วยกี่นัดนะ
สี่
สี่มี อย่าให้มีครั้งที่ห้ากันแล้วกันเถอะ
อ่า เออ
มาครับมาดู11ตัวจริง
ครับก็
ของเอาทีม
Liverpool เจ้าบ้าน
เจ้าบ้านก่อน มีใครบ้าง โกเป็น
ชื่ออะไรไม่รู้จำชื่อ
ตัวใหม่เอาตัวมือสอง
มือสองว่ามือหนึ่ง
มือหนึ่งก็เจ็บ
เจ็บทีมชาติ
เซนเตอร์ ก็จะเป็นโคนาเต้คู่กับฟานไดค์
โรนาเต้ ฟันได
แบ็กซ้าย
หมด แบ็กซ้าย คือเคส
คือเคส
แบ็กขวาบาลลี่
แบ็กขวา แบดลี่ คู่กลางเขาเป็นใคร
แม็กอลิเตอร์กับ
แม็กลิ
กาเฟนแบก
ก็แบบ
นี่กับเป็นแบบนี้เราวันนั้นเรา
คิดว่าเจ็บ
วิว่าเจ็บหลอกด้วย
หลอก
โรนาเต้ก็เหมือนกันเขาบอกว่าเจ็บ
ใช่ไหม จะเป็นหน้าซ้ายเขา
ซาร่า
หน้าซ้ายซาร่า ขวา
อ๋อซ้ายนี่ดิซ้ายกาโป
กาโป
ซ้ายกาโปขวาซาร่า
ซาร่า
หน้าเป้าเป็น
กลางลุกเป็นกลางลุก
คาร์บอะไรนะ
โซบะไล
โซเบอร์ไลน์
ไปอีซัก
นาปาเปอิซัก
ก็มาต่อแมนยู
อยู่มีใครโกเป็น
และแม่น
และแม่น
ลัมเม่นก็ตามฟอร์ม
ผลงานใช้ได้
ก็คิดว่า ตอนแรกคิดว่าจะเป็น บายินดี
และยินดี
ไม่น่านะผมว่าไม่น่าแล้วต่อไปน่าจะเป็นคนนี้ยาวๆ
น่าจะเป็นยาวนะ คู่เซนเตอร์สามคนฝั่งซ้ายเป็น
ลูกชอ
ลุคชอ
แม็กไวร์ตรงกลางแล้วก็เดลิกขวา ก็
ด้านซ้าย
วิงแบ็กซ้าย
คิดว่าจะไม่มา
มาจนได้
มาจนได้
ติดได้นะเขามาตลอด
ตอนแรกบอกว่าอะไรนะ ตอนแรกว่าน่าจะเป็น
<laughs> ย้ายมาแบ็คขวา นี่เขาไปแบ็คซ้ายเลย ก็
ดาโล
ซ้ายเป็นดาโลขวาเป็น
ยอดมนุษย์ดาโล
ก็เป็น
อามัด
อามัดเดียโล
อามัด
ตรงกลางก็คาเซมิโร่บวกบูโน่ครับ
บูโน่
ก็ตามที่คาด เพราะว่าน่าจะเอามา ช่วยเรื่องเกมรับก็น่าจะเป็นคาเซมิโร่นะ
ออกบอล
ออกบอลตัดบอล
จังหวะตรงกลาง
หน้าแล้วฝั่ง
กลางลุกก็
เอโมโม่เมา
มีเอโบโบเมาส์
โมโม่ เมาส์
หน้าเป้าเป็นคุณย่า
คุณย่า
คุณย่าใช่ไหม
ไหนคุณย่าเป็นหน้าเป้ารอบนี้
ใช้ความเร็ว
เชโก้สำรองไปก่อน
ใช้ความเร็วสู้ สู้ความแข็งแกร่ง
เป็นไงบ้างฟอร์ม ชอบใครบ้าง
ประตูต้องประตูก่อนเลยนะเซฟโอ้โห
ที่
จะได้นะทั้งขาทั้งอะไรนะ
ทั้งขาทั้งมือได้หมด
อืมใช่ใช่ใช่
ปฏิกิริยาผมว่าปฏิกิริยาเขาดี
เพราะออกมาเร็วด้วย
ใช่ใช่
ดีดี
ลูกนั้นที่ออกมาตัดไอ้ ซาร่านะโอ้โห
อ๋อ
อ๋อที่ซาร่าดีด้วยเท้าถนัดด้วยนะดีออกเฉยเลย
อืมใช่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  ถ้าเป็นโอนาน่าก็น่าจะ
ยืน
ยืนดู
ยืนดูแล้วก็ล้มช้าเหมือนเดิม
เราปัดเราปัด
เขาเลือกได้เลยว่าเขาจะยิงตรงไหนนะ
อืมใช่ใช่
แต่ก็ หลายๆจังหวะนะที่ว่าทำได้ดีลูกหลุดเดียวอีกลูกหนึ่งที่อิซักหลุดเดียว
อ่า
ผมคิดว่าเรียบร้อยผมว่ายังไงก็หายแล้วเป็นอิซักด้วย
ยังไงก็หาย
รอด
อีซักน่าผมว่าอีซัก ซาร่านี่น่าจะขาดความมั่นใจ
ส่วนหนึ่ง
ในระดับหนึ่งเลยนะจังหวะแบบนี้ไม่น่า
เยอะเลย
ไม่น่าพลาดใช่
พลาดในระดับนี้
แล้วคือหลายๆจังหวะ ที่ ควรได้แต่ดันเป็นไม่ได้
ใช่
มันก็เลยพาเสียจังหวะเสียความรู้เสียความมั่นใจไปนะ
ก็ดีแล้วแหละดีสำหรับเรา
ก็ ก็เอา
ใช่
แมนยู
มารูปเกมหน่อยดีกว่า
ลูกเกมครึ่งแรกเป็นไง
แมนยู ได้ประตูไว
ก็ได้ไวได้ไวเลยนาทีแรกเลยดีกว่านาทีแรกเลย
อ่า ได้ไว เอ้ยแมนผมสังเกตดูแมนยูแบบเปิดเกมมาดีอย่างนี้แทบทุกหลาย
หนึ่ง
ทุกนัด
หลายเออเออประมาณ
15 นาที
15
ช่วง
แรกนะ
นาทีแรกอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่ผมว่า
เนี่ยก็ได้
เหมือนเชลซีว่าที่เราได้จุดโทษไวอ่ะนั่นก็ไหว
เช
ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ลซีก็ได้เร็วเชล
เชลซี
เออ
ซีก็ได้เร็ว
ใช่
ใช่ป่ะอืม
ใช่
แต่ว่ามาเกมนี้15นาทีแรกเขาเหมือนเขาเอา15นาทีแรก ถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็จบเลยที่เหลือก็ไหลเลื่อนเรื่อยเหนื่อยยังไงแล้ว
แต่ก็พูดถึงว่ารูปเกมในครึ่งแรก ผมว่าคือทั้งเกมมากกว่าผมว่า ไม่ดีไม่ดีนะไม่ได้แบบดีจน รูปเห็นเป็นรูปเป็นร่างแต่ก็
แค่ฉวยโอกาส
รับ รับเพื่อที่จะรอสวน
ไม่รู้ว่าได้เร็วด้วยหรือเปล่า
ส่วนหนึ่งแหละผมว่า
แต่ผมรู้สึกผมชอบสามกองหลังตัวนี้มากกว่า
ตอนนี้
ใช่ผมชอบเนี่ยชอแม็กควายแล้วก็ เดลิกผมว่าโยโร่อะดีจริงๆแต่คือ
เดลิ
มันจะหนึ่งมันจะแบบเกมมันจะช้าเนี่ยเพราะโยโร่เขาต้องทำเกมขึ้นไป
อ่าใช่
ใช่ใช่โยโรจะ
ใช่เขาจะอ่าใช่ใช่เขา
ช่วยเกมลุกช่วยเกมลุกแต่กลายเป็นว่าสามชุดนี้สามตัวนี้เขาจะไม่
อืมใช่อันนี้
เหมือนจะให้ปักหลักด้วยหรือเปล่าแต่ไม่รู้ว่าเจอลิเวอร์ด้วยหรือเปล่า
อุ้ยแต่ ไม่แต่ชอขึ้นไปสูงนะสลับ
ไม่แต่กลายเป็นว่าคู่แม็กควายกับ
สลับกัน อืม
เดลิกจะไม่ค่อยได้ขึ้น
ใช่ไม่ค่อย
ไอ้
ไปเติมใช่
เติมใช่
ไอ้จริงๆเขาตัวไอ้เซนเตอร์ตัวกลางคู่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ผมว่า ได้เลยนะดูแล้ว
ถ้าฟอร์มอย่างนี้
อืม
น่าจะคู่กันยาว
ใช่ผมอยากให้
เป็นไปได้
ๆนี่ นี่ถ้าหลังสี่นี่เซนเตอร์ฮาล์ฟคู่อย่างนี้โอ้โหเหมือนบีดิไปดานมากเลยเออ
อ๋อยุคนั้นเลย ไม่ได้ไม่ได้ แขนไม่เข้าแขนเรา
ไม่ เข้าแผน
ไม่เข้าแขน สามกองหลัง ให้ใครอ่ะสามกองหลังนี่พี่
ขอให้คนทำประตูแหละสำหรับผมอ่ะ
ได้เราใช่ ได้แมตช์เอาได้แมตช์ด้วยนะเกมนี้
ใช่ ก็แม็กไกวหม่งทิ้งท้ายให้
ใช่ใช่
แม็กไกวที่เธอรอเออ
เออ
ล่อซะแล้วนะนี่เป็นไง
<laughs>
คู่กลางอ่ะผลงาน
คาเซมิโร่ก็โอเค
อืม
บูโน่ถ้ายิงลูกที่ชนเสาเข้าแล้วก็โอ้โหจบเลยครึ่งแรกนะผมว่านะ
แต่เขาให้สวยนะ
อืมโหไหลแบบสวายพานอย่างนั้นเลยอะแบบ
ไม่ว่าสวยมาก
แต่พอครึ่งหลังมาบูโน่
พลาดเยอะ
พลาดเยอะ
พลาดเยอะใช่คือเสียบอลตรงกลาง
คือมั่นใจตัวเองเกินไปบางทีแตะบอลยาวอยู่ดีก็แตะบอลยาวแล้วนั้นแหละ
จากเกมลุกกลายเป็นเดือดร้อน
อืม รับแม่ง
เดือดร้อนดิ
เลย
เพราะคือเอาตอนนี้คือเขาเล่นบทบาทเป็นกลางรับถูกป่ะซึ่งถ้าเขาพลาดอ่ะคือเขาอ่ะคือไม่มีใครแล้วไงใช่
ไม่มีใครแล้วไงก็คือ
ลูกได้ฟรีคิกเห็นมาลูกนั้นนะ
อ๋อ
ส่งให้
ใช่ใช่
ส่งให้เออไปชิปชิปพลาดเลยชิปหายเลยนะเนี้ยวิ่งกันน้ำบานเลย
เออวิ่ง
ดีไม่เสียประตูลูกนั้นอ่ะ
ใช่
วิงแบ็คขวาอ่ะ
โอ้
แบง
ขวาได้อยู่ขวา
เขาเล่นทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเนี่ย
อามัด
ไม่เอาฝั่งขวากันในแมตช์นี้แมตช์เนี้ย
อ๋อโอ้ยเอ้ยดามัดดามัดโอเค
โอเคใช่
ดามัดโอเคนัดนี้นะ แต่ลูกใบเหลืองเสียดายนะไม่น่าโดนอืม
ไม่น่าโดนใช่ไม่น่าโดน
จังหวะนั้นคือเราก็เข้าสกัดบอล
เอาง่ายๆกรรมการพลาดหรือเด็กเราพลาด
ไม่มันโอลิเวอร์ Liverpool อยู่แล้วนะโอลิเวอร์พูล
ไม่แต่พูดถึงว่า
เขาก็ไม่ได้เป่า
แต่แมตช์นี้ผมพูด
เออ เขาไม่
อ่า
ถึงถ้าเกิดมาโยงมาถึงกรรมการผมว่าแมตช์นี้
ไม่เท่าไหร่นะ
เขาไม่ได้เป่าเข้าข้างขนาดนั้นกลายเป็นว่า
ใช่
แฟนลิเวอร์มาไม่พอใจว่าเอ้ยเป่าอะไรอย่างนี้ไม่พอใจหลายๆจังหวะมากกว่า
เออ อืม ใช่
แต่ลูกนั้นก็
ก็ไม่น่า
ไม่น่าจะโดนอ่ะ
อืม
ไม่น่าเล่นนะลูก
เฮ้ยมันสกัดบอลน่ะ
ไม่สกัดบอลแต่มันโดนมันสไลด์มัน
ไม่แต่สไลด์ไง
ใช่
เปิดปุ่มไปไง
เออ ใช่
แต่มันก็อยู่ที่มุมมองแหละเอ้าจริงๆเลย
แต่ ก็อันตรายที่สุดก็เป็นกาโปนะ
แต่ถ้าเกิดว่าฝั่งนู้นจริงๆก็เป็นกาโป
เมื่อวานอ่ะ ใช่กาโปจริง
คาโปอะก็เออนั่น
ซาร่าไม่มีอะไรเลยเมื่อวานอ่ะ
คาโปที่เด็ก Liverpool เขาไม่อยากให้เลี้ยงตัดเลี้ยงตัดเมื่อวานเลี้ยงตัดชนเสา
ใช่ สองรอบนะ
สองสามรอบแล้วก็ยิงเข้าลูกหนึ่งใช่ไหม
ทำดิ
อืมใช่
ผมว่าทำได้หลายรอบ
อืม
ในจังหวะที่เขาทำในลักษณะนั้นนะแล้วมีโอกาสที่จะได้ประตู เกือบทุกรอบ
อืม
ใช่
แต่กลายเป็นว่า ชนเสาชนคานอะไรไป เหลือประตูอย่างเดียวเมื่อวานนะสำหรับเขานะกาโปนะ
ใช่ใช่เอ้ยได้ไง
ก็ได้ประตูเดียวไง
ได้ประตู
ได้
ใช่ เพราะจริงๆอะมันควรจะได้ทั้งกี่ประตูอะ ลูกชนแรกอะชนเสาที่เป็น
อืม
ชนเสา
ตัดเข้าแล้ว
ที่ปาดโค้ง
ประตูยืนมองแล้วอะ
ยืนมองยืนมอง
ใช่
ลูกสองประตูก็ยืนมอง
ใช่
ลูกที่เหมือนเด้งคานหรือเด้งเสาไอ้ลูกนั้นก็ถากถากอ่ะก็ของเออ
ใช่ เชสเสาก็เขาเหมือนกัน
อืม
จนมาได้ลูกที่1-1
อ่า
แล้วก็มา ลูกหนึ่งคือตรงที่ก่อน หมดเวลาที่เป็นมีจังหวะ
อืม
ที่ว่าเปิดไอ้ใครนะพิมปงวะ
น่าจะใช่
น่าจะเจอมี่พิมปงเปิดมาแล้วหม่งออก
อืมอืมอ่า
ไป ใช่
อ่า
ใช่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 
ไหมลูกนั้นอ่ะ
แต่ในยืนขาตายก็เหมือนกันไม่มีใครทำอะไรได้ฟันไดก็ท้ายเกมที่ว่าหม่งแต่ว่าไม่ตรงกรอบอ่ะที่ว่าสุดหัวไปหน่อยนึงอ่ะ
ก็ ใช่
ก็มีโอกาสได้ลุ้น เยอะอยู่
แล้ววิงแบ็คซ้ายพี่อ่ะเป็นไง
โอ้โหนี่ทั้งตัวจริงตัวสำรองผมคัดออกเลยได้ไหม กลางไอ้มกรานี้ซื้อใหม่สักทีได้ไหม
เสียคือมีลูกหนึ่งไหมที่ว่าเปิดมาแล้ว มาถึงเขา
อืม
เสียอยู่ตรงด้านหน้าเลยนะ
ไม่แล้วคือจับบอลแรกอ่ะ
เล่นได้ไงที่ทำให้
ได้สวนที่ก็โดนสวนกลับมาใช่ไหม
ไอ้
เดี๋ยวแล้วเหรอ
คาเซมิโร่โดนใบเหลือง
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่จังหวะนั้นหนึ่ง
รับพลาด คาเซมิโร่ต้องมาตัดบอลสไลด์
บอล บอลทัดบอลของเขาไม่ได้เลยจังหวะแรกอ่ะ first touch อ่ะ โอ้จับบอล ปวดหัวเลย
ดอกู
สวยต้อง
ฟอร์ม ฟอร์มมาแล้วนะ pre-season หายไปไหนหมดเลย
ไม่ใช่กลายเป็นว่า
pre-season เล่นโคตรดีเลย
โคตรดีใช่
แต่ก็ที่ก็เปลี่ยนลงมาก็นั่นแหละเปลี่ยน save เพื่อจะ save
ได้ไหมเหรอ
ไม่เหลือ มาดู
ก็ข้างหน้า
หน้า
ข้างหน้าสามตัวเลยอ่ะรวมๆเลย
ก็ผมมองว่า
ให้
เมาส์ขยันนะ
ขยัน
ขยันเข้าหนัก
ขยันใช่
แต่เรื่องบอลเรื่องอะไรยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เรื่องการช่วยอะไร
อืม
ไม่หรอกผมว่าที่เมาส์บทบาทน้อยผมว่าฝั่งซ้ายมันขึ้นบอลไม่ได้ด้วยแหละ ส่วนหนึ่งโดน
มีส่วน
ลูกเด็กแบดลี่เอาอยู่บนเลยนะเมื่อวานน่ะ
ก็ อ่า
และอย่างหนึ่งคือบอลส่วนมากจะไปหาที่เอโมโม
ไอโมโม่
ทุกคนส่วนมากจะเปิดไปหาเอโมโมเอโมโมพักแล้วก็
ใช่ ไม่หรอกผมว่าบอลแรกเอ็มโมมันดี
เมาส์จะเป็นตัวสอดแทรกมากกว่าผมว่า
มันก็เลยทำให้ทุกคน น่าจะให้ไปตรงนี้แล้วไว้ใจแล้วกลายเป็นว่าคนอื่นก็วิ่งหาตำแหน่งหาพื้นที่เอาในลักษณะนั้น
อ่า ใช่ ก็มีอยู่ลูกนึงใช่ไหมแล้วที่ไอ้โมโม่เปิดเข้าไปแล้วนายประตูเขารับพลาดแล้วก็
อ่า
อ่าอ่าอ่า
เมาส์
เมา
ใช่ใช่
ก็อยู่ตรงนั้นน่ะเห็นว่าตำแหน่งเขาอะได้แต่ว่าแค่จังหวะที่มันไม่ได้ประตูมากกว่า
ส่วนคุณย่าก็ หน้าวิ่งทั่วสนามเป็นหน้าเป้า
<laughs> นะเปล่า
เฮ้ยผมไม่เคยเห็นยุคไหนเลยนะแมนยูที่กองหน้าวิ่งพลาดขนาดนั้นตั้งแต่ยุคเตอร์ออกไปอ่ะ
อ่าก็ใช่
ไม่มีเลยนะ
วิ่งช่วยวิ่งอะไรทุก
อืมใช่ใช่ใช่
เอาผม คือผมชอบอยู่คนหนึ่งถ้าหลังจากยุคนั้นมาแล้วหรือเปล่าครับผมชอบคามินี่คนเดียวคนเดียวเลยจริง
คาวานี่สลาตัน
ว่าอ่ะคาวานี่
ก็สลาตันนี่โอเคอยู่ก็ยัง
ๆแต่ถ้าเรื่องวิ่งเรื่อง
สลาตันเขาเรื่องนี่แต่เรื่องไล่บอลก็น่าจะเป็นคาวา
แต่ แต่เขาเตะไง
อ่าใช่ใช่
หรือหลุดเขาเตะเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่คาวานี่เขา
คาวานี่
เป็นกองหน้าที่ขยัน
อืม
ทุ่มเทนะ
ใช่
จิตวิญญาณนะ
คือ อ่าใช่
เล่นบอลด้วยจิตวิญญาณ ล่าสุดเห็นป่ะที่แฟนบอลไปเรียกคาวานี่
อ๋อ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อ่าอ่า
ก็ข้างหน้าเราก็มีคนหนึ่งได้ลูกนึงก็เอโมโม
ก็เป็น
นาทีแรกที่
นาทีแรกที่ได้
ก็มีใคร assist นะ
อามัด
อามัด
อาบัตเดียวโอเค เอางงปะเอาจริงๆคือไม่คิดไม่ฝันนะว่าไอ้เหี้ยได้เร็วขนาดนี้เลยเหรอ
ทำให้
ใช่ใช่
เออ
เปิดมาแบบ ตกใจอ่ะนั่งดูอยู่เฮ้ยเข้าแล้วเหรอ
เออ เออ
จริงเหรอ มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ ทีแรก ผมคิดว่าคือมันเขาเข้ารายการมาแล้วใช่ไหมแต่กลายเป็นว่าผมเหมือนกับว่าคิดว่าเฮ้ยเหมือนเขาตัดภาพช้าอะไรมาหรือเปล่าหรืออะไรเขาเอามาขึ้นหรือเปล่า
อืม อ่า
ในทีแว็บแรกเลยอ๋อมาดูไม่ใช่นี่หว่า
ได้สกอร์แล้วเหรอ
ใช่ ก็เลยอ่ะ ลูกแรกก็ได้เร็ว
ได้เร็วนาทีแรกเลยเอาจริงนาทีแรกเลย
หนึ่ง
นาที8 วิ
เออประมาณนั้น
อ่า ก็ ลูกแรกมาไว
มาไว
ก็ให้ทำให้
แล้วที่เหลือก็อุด เล่นเกมถามว่าเล่นเกมตัวเองมันก็รับลึก
แต่
ก็ได้ก็ได้อยู่ก็ได้
เหมือนเดิมได้อยู่เลย
ก็ตามที่เราคุยนะถ้าเกิดว่าเล่นในลักษณะ
อยู่ รับลึกแล้วอยู่ให้เอโมโม
โง่ใช่
อ่า
ก็
คุณย่าไป
หลังๆหลังๆสไตล์แมนยูก็จะมีประมาณนี้
ก็ตาม ผมว่าถ้าเล่น กับทีมในลักษณะอย่าง Liverpool มันต้องเล่นในลักษณะอย่างนี้แหละเพราะไปเปิดแรกลงไม่ทันหรอก
เพราะ ว่าข้าง เราไม่ไว้ใจใครไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยใช่
มีก็มี อามัดอะ
อามัดได้บ้าง
เออ
แต่เมื่อวานมันก็ช่วยเยอะลงมาช่วยเกมรับเยอะ
เออมัน ไม่อามัดเล่นกับเอโบโมเออ
ในโมโม่ได้
อ่าใช่
ได้ได้
ได้
ผมว่า
น่ากลัว
ก็เหลือฝั่งซ้ายแหละที่ว่าจะ
เหนือฝั่งซ้ายแหละที่
แต่ยังไง
เวลาขึ้น
เนี่ยผมกลัวอย่างเดียวคือสมมุตินะมาตราอุยผมหาย จะเล่นฝั่งไหน
ขวายึดขวาอย่างเดียว
ขวาเลย
อ้าวขวาแล้วอามัดผมอ่ะ
เลย อามัดก็ตัวจริงนะ
อามาตัวจริง
แล้วซ้ายไม่ย้ายไอ้บังวีผมไป
อ่าตัวจริง ไม่ได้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 ผมดูแล้วมีสองตัวเท่านั้นซ้ายอ่ะ
ไม่ย้าย ไม่ได้ มีดาโลกับ
ก็มี ดาโลกับด
นะ
ดอกู
อกู
เราก็ยังต้องทนกันอยู่เนี่ยไม่เข้าใจว่าเราเห็นแต่ทำไมอโมริมไม่เห็น
เออ
แต่กลายเป็นว่า ถ้าอย่างนั้นโอกาสที่จะได้เล่นตัวจริง11ตัวจริงบ่อยๆก็คือ
อืม
ดาโลเพราะว่าพวกสองฝั่ง
อ่า อ่า
อ่า
ถ้าไม่เจ็บนะใช่
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ไหม
ผมดูว่าหลังจากนี้ เนี่ยฟอร์มยิ่งเมื่อวานฟอร์มดอโกนะไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอ่า
ลงมาไม่ได้ดีกว่าเลยผมดูดาโลเหมือนยาว
อ่ะ
อะไรเป็นไงแล้วลูก1-1คิดเห็นยังไงบ้าง
ก็นึกว่า
1-1นาทีที่80กว่าแล้วนะ
ใช่
ใช่8เอา80กว่าแต่ลูกนะสำหรับพี่คิดว่ายังไงบ้างควรเสียไหมอ่ะ
80 นะ โอ้ถ้าถามว่าลูกนั้นคุคีเตะทิ้งก็จบแล้ว
ใช่
ใช่ไหม
คือ
เหมือนแบบยืนจ้องเขาอะคือไม่เข้าบอลอะ
เออเพื่อให้จะเข้าเออ
คือถ้าเกิดเคลียร์ไปผมว่าก็น่าจะจบเพราะว่าไม่น่าจะได้เคอร์เคสไม่น่าได้ถึงเคอร์บอลไม่น่าถึงเคอร์เคสนะ
กลัวอะไรก่อน จบ ก็มี เอาจริงๆว่ามีอูกาเต้ที่เตะไกลสุดแต่ก็ติดเขาอยู่ดี <laughs> คือติดเตะอะไรก่อน
ไม่ จังหวะนั้นนะผมว่าไม่ถูกคนเตะเลยทั้งที่ไอ เชโก้อะยืนอยู่แบบ
อ่า
เลยเพียโก้ไปหน่อยเดียว
เลยไปใช่
อ่า
เองอ่ะ
ใช่
อ่า
คือส่งให้เขาแล้วเขาพักแล้วเขาแล้วเขาเตะทิ้งหรือว่ายังไงก็เราว่าเขามาแล้วล่ะเขาก็เตะทิ้งอย่างเดียวเหมือนกัน
เออ อ่า อ่า
แต่คือคุณไม่เตะข้ามเขาไปอ่ะ
อืม
ทั้งที่โหคุณส่งมากับพื้นก็ถึงเขาแล้วอ่ะที่จังหวะนั้นนะที่ผมเห็นนะ
ก็เลยลูก1-1ก็มา
แล้ว1-1
80 80ไหม
ประมาณ80
80กว่ากว่า
84 82 ป่ะ
ไม่ เรา
ถึงป่ะ
84อ่ะถ้าให้เครดิตนะเครดิตขึ้นมา84อืม
84
ใช่
ก็นั่งอยู่สบายสบายอยู่ดีๆ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่84มันของแม็กไวร์
เออผมก็ว่าอยู่
กัปโกมัน78
ประมาณนั้น
อ่า 78
78 78
ก็80
ก็ตอนที่เขาได้1-1
อืม
78กับลูกเกมตอนนั้น
โอ้โห
ความรู้สึกเด็กแมนยูเป็นไงกันบ้าง
แล้วดูเลยพอ Liverpool แม่งเขี่ยพอแมนยูเขี่ยปุ๊บ
เออ
Liverpool แม่งวิ่งเข้าเลย
วิ่งเข้าเลยอ่ะ
เฮีย
คือผมกลัวอย่างเหมือนยังไงโดนกดดันจนเสียลูกที่สองจนเออนั่นแหละคือ 1-1มันโอเคแต่พอ2-1กลัวอย่างเดียวเลยเนี่ยกลัวแค่นั้นเลย
อ่าใช่ใช่ ตอนนั้นคือเตะทิ้งอย่างเดียวแล้วอ่ะ
ใช่
ก็กลายเป็น78 ลูก1-1มา
อืม ใช่
ตอนนั้นคืออารมณ์แฟนแมนยูนี่คือ
โดนแล้ว
โดนแน่
ใช่เปลี่ยนเกมเปลี่ยน
คือ ใช่
เกมเปลี่ยนแน่
แล้ว
ใช่แบบ
ผมว่า
คือนักเตะเขาวิ่งแต่นักเตะเราเดิน
ห่อเหี่ยวแล้วอ่ะเออ อืม
แล้วคือเขาครองเกมได้หมดเลยนะตอนนั้นนะใช่ไหม
ใช่นั่นแหละสิ่งที่กลัวคือ ลูกสองมันจะมา ลูกสองของเขาจะมาไง
พอแต่สุดท้ายก็
พอ เราได้ปุ๊บโอ้โห
โอ้โหโล่ง
แต่
โล่งเลยตอนนี้รู้สึกว่า
เลย
สุดท้ายก็
รู้เลยว่าเขาอะทำเราไม่ได้แล้ว
ใช่ ใช่
เพราะว่าเหมือนเขา
โล่ง
จ้องที่จะทำเราอย่างเดียวอย่างเงี้ยมัน
ไม่แล้วลูกที่ว่าได้เตะมุมลูกนั้นน่ะ มีเหตุอะไรมาก่อนนะตรงนั้นนะที่ว่าถึงไปได้ลูกมุมนะ บุกแล้วไป เตะออกเหรอหรือไง
ไม่ใช่นะอะไรนะเออ
ผมจำไม่ได้ว่ะลูกเนี้ย
ฟรีคิกหรืออะไรก่อนไหม
ไม่ เออว่ะ
ไม่จำไม่ได้
จำ
ไม่ได้
นะแต่พูดถึงว่ามัน
ไม่ได้ จำเหตุการณ์ไม่ได้
ก็ปุ๊บเตะมุม
เออได้ดีก็ได้เตะมุม
เตะมุมมา
และดูตอนนั้นบูโน่กำลังจะโดนเปลี่ยนตัวออกนะใส่ได้เตะมุมนะ
ตอนนั้นคือ
อืม
ใช่คือข้างสนามอะเตรียมแล้วก็มี
อืม
มี
เมนู
มีเมโด
เมนู
กับ
กับไอโยโร
ใช่ไหมไม่รู้สองตัวมีสองตัวก่อน
ใช่ โยโร
สองตัวใช่ยืนรออยู่
แล้วก็ลงมาก็กล้องแผ่นจังหวะเหมือนกล้องแผ่นพอดีเลยแม็กควายวิ่งจึ๊ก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 
หยองๆเลยหย่อยๆเลยวิ่งหย่อยๆเลย
ก็นาทีที่84
ประมาณ83 84
ใช่ประมาณนั้น
เปิดมา
ตอนแรกก็เล่นลูกสูตร
ในลูกสูงผมตอนแรกในมุมของทีวีน่ะ
ใช่ มุมกล้องอ่ะ
ผมว่า
คือมันเข้าแล้วนะคือแบบมันยิงฉลับแล้วเข้าไปแล้วอ้าวอยู่ดีบอลมาหาบูโน่ได้ไงวะแล้วบูโน่เปิดไปลอยๆโด่งๆโอ้
เข้าไปแล้วใช่
โด่งๆไปเลย
แม็กควายงง
บรเข้าให้คือหลุดจากแม็กไวร์ไปมี
เฮ
เดลิก
เดริก
แล้วก็ดอกูสามคน
สามคนเลยเรียงเลย
เรียงกันอยู่เลย แต่ได้แม็กไวร์ก่อน ได้เขาไป ได้ประตู
เฮลั่นบ้านเลย
โอ้
เฮ้ย
ผมอะ
โหลั่นเลยผมก็ลั่นเหมือนกัน
ลั่นเลย
น่าจะข้างห้องน่าจะนี่เหมือนกันแหละ
ก็จบเกม2-1
2-1
เป็ดคาบ้าน
นี่
ครับ
พูดได้หน่อย
พูดได้หน่อย
<laughs> อย่างน้อยก็คาบ้าน
อย่าให้มี
ครั้งที่ห้า
ครั้งที่ห้า
ครั้งที่ 5นะครับ แล้วแมตช์หน้าเจอ
รอไม่เลิก
เบรนท์ฟอร์ด
<laughs> ขายเลี้ยวหัว
น่าไม่ผิดนะเจอพึ่งน้อยเบรนท์ฟอร์ด ฝากแก้แค้นหน่อยกันแล้วกันครับถ้าเกิด
เขามีอันนี้ก่อนยูฟ่าก่อน
ทำได้ ก็มียูฟ่าก่อนไงแต่ในลีก ยูฟ่าน่าจะเจออะไรไมล์05ไหม
ไม่ใช่แฟรงก์เฟิร์ต
แฟรงก์เฟิร์ตเหรอ
แฟรงก์เฟิร์ตเสร็จมาเจอแบมฟอร์ดไปเยือนแบมฟอร์ด
แฟรงก์เฟิร์ต
เบรนท์ฟอร์ดก็
ก็ตบแมนยู
แต่ไม่รู้ว่าจะโดนแต่แมนยูหรือเปล่านะ
3-1
เฮ้ยแต่อาร์เซนอลก็เก็บยากมาใช่ไหมตอนนั้นอะที่ว่ามาเจอเราแล้วไปเจออาร์เซนอล
ใช่ใช่
นัดหน้าแมนยูเจอไบรตันเหรอ
ใช่ไปตันไปตัน
ใช่
โอเค
แต่ไบรตันก็เพิ่งไปเก็บนี่
นัดนี้
อืมใช่บิลเบกยิงสองลูกยิงสวยด้วยนะสองลูกอ่ะ
มานะ นิวคาสเซิลมานะ
เป็นไงเกม ก็จากที่สถิติไม่เคยชนะใครสองนัดติด
อ่า
ก็ทำลายสถิติไปเรียบร้อยครับอาโมริม
จากที่ ทำมาแต่เรื่องแย่ๆ
แย่
ตอนนี้ก็
ตอนนี้เริ่มมีปฏิ
ๆไม่แต่คือสถิติของตัวเองไง
ทำลายสถิติของตัวเองไปแล้วไม่ชนะ2 นัดติด
ไม่เคย
ติดต่อ
ไม่เคยชนะ 2นัดติดต่อกัน
ไม่เคยชนะ
ในพรีเมียร์ลีก
ก็คือทำลายไปแล้วส่วนฝั่งลิเวอร์ก็ทำลายเหมือนกัน
ไม่เคยแพ้
ไม่เคยแพ้ 4 นัดในลีก4นัด
ในลีก ในลีกสี่สามนะ
แล้วอีกสาม
ในลีก3 นัด แล้วก็ที่เป็นยูฟ่าอีกแมตช์นึง
ยูฟ่า
ก็มารอดูแมตช์หน้า
สี่นัดติด ของ Liverpool นี่น่าจะนานมาก
ก็เห็นเขาบอกว่าถ้าเห็นผู้ประกาศผู้บรรยายว่าน่าจะ
ไม่แพ้
หลายสิบปี
โอ้โห แมนอยู่
ไม่
นะผมนี้เห็นเยอะแยะไป
ยุคหลังๆเนี่ยเยอะแยะเลย
เห็นบ่อยเลย
เออมันมีสถิติอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมที่ว่าแมนยูไม่เคยชนะ Liverpool ในบ้าน9 ปีติดมั้ง
อืม
ใช่
มาเนี่ยแก้
เห
ก็
ที่
มือน สองครั้งสองครั้ง
หลังเซอร์ปี 2026อ่ะ
สองครั้งล่าสุดนี่น่าจะเสมอ0-0กับ2-2โหแล้วท้ายเกมแม็กควายก็ยิง
ก็
ไม่
ไม่เข้านะ
เข้าใช่ถ้าเข้าก็
เกมนี้ก็
ไม่เป็นไร เขาทำได้แล้วเขาแก้ตัวได้แล้วจากนั้นนะ
แก้ตัวได้แล้วก็เห็นมีหลายๆคลิปเขาเอามาทำคู่กันปีที่แล้วกับปีนี้
ตัดต่อกัน ทีนี้ โอเคเรียก Liverpool ฝากไว้ด้วยนะอย่าให้มีครั้งที่ห้า
นี่
Liverpool ที่คุณชอบแพ้สี่นัดติดแล้วนะ
เดี๋ยว
ทำไงได้ช่วงนี้
เออ
โชคดีครับ ลมดี
อารมณ์ดี
แพ้แพ้ที่ไหนไม่แพ้แพ้ในบ้านตัวเอง
อืม
แล้วไปให้แมนยูอีก
เออ
ว่ากันไป
ก็ ตามนี้ครับ
ก็ตามนี้ งั้นก็ สำหรับสัปดาห์นี้ recap ของ แดงเดือด
แมนยู อ่า
ก็ประมาณนี้
ก็ชื่นใจได้ยาวๆ
2-1 2-1 2-1
ต้อง1-2เหมือนพี่หนุ่มบอก
เอ
อ๋อพี่น้องบอก
ไง
อสอง
ต้องเป็น 1-2
1-2ให้เกียรติเจ้าบ้านก่อน
อ๋องั้นก็ถ้าอย่างนั้นก็ต้อง คาบ้าน ขึ้นคาบ้าน
1-2แต่เขาแข่งในบ้านก็เลยต้องเรียกว่าคาเล้า
อ๋อ ก็เลย
ครับ
อ๋อ โอเค
โอเค
ก็ประมาณนี้ครับก็ฝากติดตามพวกเราเหมือนเดิม
ครับ
ทีมงานแค่ชอบดูบอล ก็มีให้ติดตามทุกๆช่องทาง ทั้ง TikTok แค่ชอบดูบอล Facebook แค่ชอบดูบอลแล้วก็ YouTube แค่ชอบดูบอล
ครับ
ก็อยากให้เราพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไร
ก็คอมเมนต์
ได้
หรือพูดอะไรผิดไปก็ แนะนำ
อ่า
ครับ
เราก็ไม่ใช่
อยากได้อะไรจากพวกเราก็บอกได้แบบ
ใช่อยาก
ไม่
ไหนอะไรได้หมด
ไม่ใช่เซียนไม่ใช่อะไร
ใช่ก็แค่ดูบอล
แค่ชอบดูบอลนะครับอ่ะเอาตรงๆกันเลย
ครับ
รัก และชอบ
อืม
ชอบดู
ดูมากกว่า
ชอบดูมากกว่าใช่เพราะเราบางทีข้อมูลอะไรก็เราไม่มีแบบไม่แบบเป๊ะๆต้องมานั่งก็เนี่ยมานั่งมาดูมันอะไรกันเนี้ยนะครับครับ
อ่าใช่ใช่ ก็ ฝาก เผื่อ เผื่อ
มี
มีสปอนเซอร์
เผื่อมีสปอนเซอร์
มี คน สนับสนุนผู้สนับสนุนก็
ใช่
ฝากเมลเลยครับก็แค่ชอบดูบอล
@gmail.com
@gmail.com
สำหรับสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
ไม่มีบอลอยู่พูดจบยากด้วย
กี่นาทีอ่ะ
คุยกันนานที่ผาย
ผมไม่ได้